สภาพบ่อดินนะครับ ความลาดชัน ไม่มากมายเท่าไหร่นะครับโอเคพอไปได้นะครับผม มีปริมาณคิวดินจำนวนมากนะครับสำหรับท่านที่สนใจ จะนำไปถมที่นะครับถมดินนะครับติดต่อ เข้ามานะครับ หรือ พรรคพวกเครือข่ายเดียวกันนะครับ มีหน้างานที่จะใช้ ดินจำนวนพวกนี้ก็มาเอาได้เลยนะครับฟรีครับผม ช่างเหน่งจัดให้ครับผมในพื้นที่ บริเวณตัวเองนะครับ ดินส่วนใหญ่จะเป็นแนวปนหินนะครับหินแต่ไม่ได้ก้อนใหญ่นะครับ มีหน้าดินปนหินนะครับเพราะว่าเป็นงานขุดสระที่รื้อขึ้นไปนะครับผม ความลาดชันก็พอเหมาะพอควรครับไปได้สบายครับ ขณะนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ ภาพบรรยากาศสวยมากครับแล้วก็พื้นที่บ่อ สบายๆนะครับง่ายๆครับไม่ไม่เฉอะแฉะนะครับไม่เละนะครับผม สภาพบ่อแข็งแรงดีนะครับท่านที่สนใจก็ติดต่อประสานเข้ามานะครับช่างเหน่งดูแลให้นะครับไม่ว่าจะเป็น อ อยากได้ดินฟรีก็มาได้นะครับ มามาขุดเอาเลยนะครับขนย้ายเอาเองนะครับหรือว่าทางลูกค้าต้องการให้ ทางทีมช่างดูแลให้ก็ยินดีดูแลบริการให้นะครับ ระยะทาง ขนส่งนะครับก็จะมีผลกับราคาค่าจ้างนะครับ ก็ต้องแจ้งดูว่าลูกค้าอยู่พิกัดไหนนะครับแจ้งช่างเหน่งเข้ามานะครับ วันนี้ลองเทสบ่อแล้วนะครับ ผ่านครับผม